ถ้าเรารู้แค่ว่าปัจจัยสี่ในชีวิตเรามีพอ เราไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นเลย เราจะใช้มันแค่พอประมาณ เราไม่ต้องดังให้คนอื่นมาวัด แต่ถ้าเราพอใจเราจะบอกตัวเองว่าแค่นี้เราพอแล้ว ถ้าเรามีเงินในระดับหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเรายังทำไอ้นี่ไอ้นั่นได้ซื้อของได้แบบใช้สมอง ไม่ได้ซื้อเพราะอยากแต่ซื้อเพราะต้องใช้ เราก็จะหาแค่นี้ได้ ความคิดมันเปลี่ยนตอนเราติดตรงนั้นนะคะนิดหนึ่ง แล้วมันก็มาเปลี่ยนเพิ่มขึ้นตอน อ้อมมีโอกาสบวช ตอนนั้นบวชอยู่เดือนหนึ่ง เป็นเป็นเดือนหนึ่งที่ทำให้อ้อมเหมือนเหมือนที่เต้ยบอกคือการลงทุน การเดินทางนั่นแหละ การบวชคือการเดินทางคือการได้รู้จักตัวเอง และได้รู้จักว่าจริงๆชีวิตไม่ต้องยาก กินข้าวสองมื้อก็อิ่ม บริหารร่างกายให้ดีโดยการกินข้าวแค่พอให้หายอยาก กินให้หายหิว ไม่ใช่อยากด้วยนะ กินให้แค่หายหิว ของมีน้อยไม่ต้องรักษา ไม่ต้องไปคิดมาก ยิ่งการมีเสื้อผ้าที่น้อย เป็นแม่ชีใส่ชุดขาว สมมติมีอยู่ สามสี่ ชุดแค่ซักให้สะอาด ไม่ต้องเลือกว่าจะใส่ชุดนี้กับรองเท้าสีอะไร จะใส่กับนาฬิกาเรือนไหน จะใส่สร้อยใส่ตุ้มหูอะไร ชีวิตง่ายคิดน้อยแล้วก็เรียบง่าย แล้วประหยัดมากค่ะ อันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นสำหรับอ้อม ส่วนของจอนคือ จุดเปลี่ยนของจอนคืออะไรคะ
เอ่อก็จริงๆของผมเนี่ยเอ่อมันคือที่บอกว่ามันจะต้อง show off เนี่ยเอ่อที่ตอนช่วงใช้เงินเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าคล้ายๆกับที่เอ่อพี่พี่อ้อมพูดแล้วก็พี่เต้ยพูดด้วยก็คือว่าอ่าโอเคอยู่ในกลุ่มใช่ไหมต้องใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าต้องใช้แบบของที่มันแบบว่าไฮโซ in trend แบบว่าแบรนด์เนมอะไรทุกอย่างเพื่อได้รับการ
เออ เชิญทางพี่จอนพี่เต้ยพี่อ้อมนะคะ เขียน guideline ชีวิตให้กับน้องๆบนสมุดเซตของเราค่ะไอซ์กี้เขียนว่าหาเงินเก็บออมลงทุนเอาถูกต้องครบถ้วนอย่างที่เราคุยกันวันนี้เลยรู้หารู้ใช้แล้วก็รู้เก็บนะคะถือว่าเก็บความได้ดีขอให้หนูถูกหวยค่ะกาญจนากาญจนาจากธรรมศาสตร์บอกลองเก็บดูก่อนจงมีสติกับทุกก้าวของชีวิตนี่ถูกต้องหมายถึงทำอะไรต้องคิดก่อนไม่ใช่สุ่มสะอึกทะเลอะทะร่านะคะฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงฝันนะคะนี่ฝันถึงมอกรุงเทพรังสิตเพราะมาทำไมไกลนะคะฝันให้ไกลเหรอก็มันไกลอ่ะพ่ออยากสิอ่ะพร้อมนะคะพี่อ้อมบอกว่าลำบากก่อนแล้วจะสบายนี้เรื่องจริงสำหรับพี่เต้ยบอกว่ามาทำชีวิตดีๆกันและพี่จอนบอกว่าลองทำลองคิดทุ่มเทผลตอบแทนจะกลับมาทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าให้ลงมือทำเพราะฉะนั้นฝากน้องๆนะคะฝันอะไรแล้วลงมือทำและขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนในที่มากนะคะ ขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ขอบคุณสถานที่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ โอกาสหน้ามีงานดีๆ แบบนี้จากตลาดหลักทรัพย์นะคะหวังว่าจะเจอกันอีกนะคะ วันนี้แบบลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ